ว้าว มันมาอีกแล้ว มันมากับสายฝน เป็นตาเลตน หนทางเปื้อนเปื้อนะพี่น้องเอ้ยบ่ได้พุ่น มาอีกแล้วจ้า สิกระนำลงมาอีกแล้ว กราบสวัสดีเด้อจ้า ตอนค่ำๆพ้อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนแลงๆเฮาก็จะทำอาหงอาหารนะคะ พี่น้องมึงเนี่ย หมากอันนี้ข่อยนะหมากน้ำนมข่อยเป็นดอก เต็มหมดอีกแล้วกำลังเป็นหมากแล้วค่ะ คันทราบว่ามันอัน จับนี่บ่โอ้ยงาหัก แน่นอน จ้ากราบสวัสดีอีกรอบแรงพี่น้องพบกับพ่อครัว ตัวต่ำตัวตึงแล้วกันนะคะ อันนี้ก็ผู้ให้กำลังใจจ้า
สวัสดีพี่น้อง หลังบรรยากาศนะจ๊ะสวัสดี
พากันลงไปยามโตงแต่ว่าได้หน่อไม้ เป็นตาอายเนาะ
อย่างโต่งแต่ว่าได้น้ำมัน
ยามโตงได้หน่อไม้ค่ะป่าไปใส่ ป่าเพิ่นสิทาลงมื้อแลง
ปุ่นมูนมากแหละผม
เพิ่นสิทาลงมื้อแลงตอนนี้เราก็จะทำกับข้าวเลยชวนให้ติอาติอยู่กินข้าวแลงนำสะก่อนจังเมื่อใหญ่ๆตากฝนเมื่อพอดีอาบน้ำแล้วก็นอนเลย <laughs> ต้มหน่อไม้สิกินกับป่นปลาดุกจ้าพี่น้องเอ๋ย
เมนูปลาจ้ะวันนี้
ปลาจ้าให้สิได้ต้มผัดแกงทอด ป่นปลาอันนี้ใส่หน่อไม้ส้มนำ
ใส่ ใส่หยังใส่หน่อไม้ส้ม
อืม ใส่ต้มหน่อไม้พอกินแล้ว ยังเหรอ มันจะโฟกัสดอก
เพื่อ
ฮ้อนฮ้อน
เพื่อ เอาป่นปลาเพื่อมันเผ็ด
อากาศฮ้อน เอาพริกเป็นเดี๋ยวให้ ฉันไม่ฉันไม่ป่นนะคะฉันจะให้ลีโอป่นนะคะ
เรารสอะไร
เป็นตะลุยหนวดเลย
อร่อยอะไร อร่อยอร่อยไง
เอารสอร่อย
แซ่บๆแต่ว่าเราสู้
แต่อย่าเอาเค็มนำนะ
อืมหมูมากินข้าวน้ำกับสิเฮ็ดบ่แซ่บเป็นแต่หมูบ่อยากมากินน้ำแล้วเนาะ
เฮ็ดให้ลาไม่จืดดิ
อย่ามา
นึ่งข้าวสักก่อนพี่น้องนึ่งข้าวสักก่อนแล้วจังต้มปลา
เฮ็ดให้เราไม่คือ
อดจะรอสักครู่ปลาโอ้ยอันกระปูอย่างนี้นะเอามาว่าสินั่นก็สิเน่าคาทางแล้วแหละเอาไปทิ่มน้ำลายโตเติบเลยนี่ อ่า ใส่ข้าวกันจ้า ข้าวใหม่ๆ อย่าปนกันเด้อข้าวเย็นเด้
ข้าวเย็นกับข้าวร้อนบ่
อืม ข้าวเย็นกับข้าวเก่าข้าวใหม่กับข้าว มันสิไปสีขาวโอ้ยหมดอันนี้
ข้าวเย็นหลายอยู่บ่
อืมหลายเติบเลยสองก้อนแค่นั้นล่ะ เขาต้องแบ่งนะพี่น้องใช้ข้าวเก่าข้าวเย็น <coughs> กินข้าวเย็นก่อนมันเหนียว นี่มันก็เป็นเขตอยู่มันสีดำๆนะข้าวเหนียวข้าวเก่านะ หมดปัญหาข้าวติดกระติบพี่น้องเอ้ยใส่ผ้านี่ สำบาย
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
โอ้ย
โอ้ยบ่เข้าซ้ำ
คอย
เป็นก้อน กินมาแซ่บ กินแม่แล้วบอกบ่ต้องรอเด้อระวังเวลาถ่ายเขา
แต่ว่าเริ่มรู้สึกหิวข้าวแล้วนะ ข้างหม้อปลากันครับพี่น้องเอ้ย โอ้พี่น้องดังอาดๆมาเลย เสียงฝนดังอาดๆมาแล้ว ปลัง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  แถวแถวบ้านนอกแล้วได้ยินมาแต่ไกลเสียงฝนอาดๆมา ตกใส่ใบไม้แล้วดังสาดสาดมา โอ้ยน้ำสิบ่ท่วมบ้านป่าอีกบ่พี่น้องเอ้ย พวกบ้านใกล้แม่น้ำลำเซนี่โอ้ เส้นบ้านละหาน้ำเนี่ยบ้านจิรานเนี่ยน้ำท่วมบ่จ้ะปีนี้
เป็นตาย้านแต่ว่า อยากกินหลาย
ว้ายมาแล้ว นอนฟังเสียงฝนที่หล่นหลังคาเบาๆ อย่างแรงนะพี่น้องอย่างแรงนะ อุ้ยหนาว อุ้ยอย่างแห้งเลยยายนี่เกือบมาบ่ทันพี่น้องขายของ เหลือพะโล้สามถุงละมาก่อนปบฝนฝนมา ตกได้ตกดีเอานำเขานำ นำเฝ้าตกเฝ้า ห้วยเฝ้าเบิดไปตกปีหน้าเนาะเขาสิเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเหรอ นี่ต้มปลาต้มน้ำมันกันยังไม่ทันได้เจียวสีดอกพี่น้องเลย ยังไงได้ยี่ปนสุกิน น้องเคยเพิ่นว่ายายปานีปนละแซ่บจ้า <laughs> อือหือ กำลังสิมืดกวม
มันใส่น้ำตาลกับแป้งนัวนะมันแซ่บหลาย
จืดเขาใส่น้ำตาลบักหลายอยู่ ล้างผักล้างหญ้าเตรียมกินกับป่นปลาจ้าพี่น้องเอ๋ย ฝนก็ฮือๆตกไปแล้วโยกหนึ่ง
เอาแล้ว
ฮือๆๆๆมืดมาอีกแล้ว
งวดต่อไป
<laughs> รอบต่อไป
อืมจืดละ
มันคือจะ
จืดแล้วก็ปรุงออกมา ปรุงออกมาล้างแล้ว เอาจานให้ บรรณพอง
ก็ ปลาดุกนะ
นั่นละ
โอ้มันก็มีคนซื้ออยู่บ่
โลร้อยสี่สิบ
มันก็มีคนซื้ออยู่บ่
ขายเละขายยังนี่แหละ
มีคนซื้ออยู่
เพราะว่าผู้ใดก็ได้เนาะ
รอดนะเมามันปลาข้อเมื่อประเดกนางรอด
เออเพิ่นละบ่ได้มีโต้ง
ลาย เราบ่ได้
หลอดละบ่ได้มีโต้ง
กินมันเอา
ฮือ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  รู้สึกหิวข้าว
ผมน้อยหนึ่งบ่เป็นหยังดอก
อื้อหือ ยุง ตีจนป๊าด เลือดแตก ยุงกับตัวเฮาควายนี่
แต่ยังมีคนซื้ออยู่เนาะ โอ้มีโต้
อืมผู้บ่มีเขาก็ซื้อผู้มัน
นั่งเล่เลือกปลาอยู่กระบอก
เพิ่นได้หลายบ่ชุมเลย
เอาเราก็เอาไปใส่ทั้งน้ำบ่เราซื้อน้ำบดเพิ่นบ่อ้วนเด้
อืม แม่นแหละ
ไปก็ได้ร้อยชั่วโมงเดียวก็ได้เจ้าขายไปนั่ง
ขายก็มันก็โอ้เนาะ ไผก็ได้ไผก็ได้เดี๋ยวมันก็ ปลาเข็งเขาขายกันโลละหกสิบบาทห้าสิบบาทแหละพี่น้องเอ้ยปลา โอ้ยอิหยังสู
สลาด
สูเหยียบอิหยังดังตึบ
แต่บนทางอะไรนะพี่
อืม
ถ้าตัวใหญ่กับคนซื้ออยู่ปลา
ค่อยไปค่อยมาเด้อหนู
ขั้นน้อยเลยปลาดุกคือกันขั้นน้อยเลยค่ะ
เข็ง อีกครับ
อืมมันน้อย
นี่ก็จับยากเนาะ
เดี๋ยวจังถามมากินนำกันพี่น้องเอ้ยให้เพิ่นให้ยายนี่ป่นแล้วก็ได้แต่มากินข้าวนำกันเด้อจ้า
จับเอียงจับเอียง เอาขึ้นอยู่ได้เนี่ย
หืม
พอขึ้นก็
นี่ล่ะจ้า
นวดเอากัน
แซ่บๆ
เออนวดไปได้ เก็บครับ
ป๊าด มันก็พักแล้วล่ะ
มันก็บ่บ่
อืม
บ่ปานใดยังขมอยู่
ย่างมันหน่อยหน่อยหน่อย
เพิ่นต้มมา
พอดี
<laughs> จะใส่น้ำตาลน้อยเดียวเลยเนาะ
เอาเอา
โอ้ยสองบ่วง
คือบ่
น้ำตาลแป้งนัวมันสิพาจืด
แกงนัวกับบ่วงหนึ่ง
พาจืดแล้วมันก็มันจะมีรสชาติ
เพิ่นหัก
จะกี้ได้หน่อยจะกี้
ฟันมาคันฟันแล้วยายนี่น่ะแปลกแล้วนะฟันแต่เห็นแต่คนตาย
เอาอัน เจ้ากรรมนายเวรร้ายเลย ตัวเองว่าบัวแดงคอยนางเท่ากันที
อืม คันเพิ่นฝันว่า เห็นผู้นั้นผู้นี้แล้วก็แม่นรถแม่แนวมาแล้วเจาะแจ๊ะรถแนวอันเนี้ย ฝันว่าสิถูกรางวัลที่หนึ่ง บ่พอดอก
พันหกโตกับโบจื้อจำนะ
ไปไปทางใหม่
ขันมันหกโตบ่เคยพันแบบนี้
ฝันว่าเขามา นั่นก็ยังบ่จื้อบ่ จื้อไปทางใหม่
บ่จื้อบ่เคยพันจะเสือพันเมื่อนั้นน่ะเห็นเลขหกโตอีหลี พอตื่นมาพอว่าลืมจื้อแต่เลขสี่ตัวเดียวเลยค่ะ
โอ้ยรู้สึกหิวข้าวพี่น้องเอ้ย
โอ๊ยมันเห็น
รอสักหน่อยรอสักครู่รอสักครู่หิวข้าว
เอามาต้มไว้ ถ้วยมันเห็นติ
เมนูปลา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 พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ป่นจ้าคำนี้ป่น <laughs> ต่อไปจะเฮ็ดเมนูหยังคันได้ปลาคอตัวใหญ่ๆเด้มาลาบซอย
มื้ออื่น
คันได้ปลาคอใหญ่เนาะลาบซอยมันก็แซ่
ถ้าฝนมัน
มัน
ถ้าฝน
บอยู่ดอก
อยากอึดป่าใหญ่นะเฮานะบ่อย่าไปคอยมีป่าใหญ่ก็ได้
มันตก ว่าแล้วกันเนาะลาบซอยบ่ได้กินหยังกันเนาะแต่มันว่าได้
ลาบซอยสดโจกโจก
เอามาสองถ้วยเด้อถ้วย
เอามาแล้วถ้วย
ถ้วยกลาง
ถ้วยกลางนั่นนะสองใบ
ไอ้ยุงน่ะมาเสียบไปในตู้เลย
พี่กี้ว่าสิป่นกระปูแล้วพี่น้อง <laughs> อุตส่าห์
เฮ็ดลาบเฮ็ดคือลาบป่านี่
อุตส่าห์ส่วนอาจลงไป
เฮาล้างแล้วเฮาก็มาตำ
ยามโต้งก็โอ้ยเป็นตาอายบ่บ่ได้ คันแยกๆยอกแยกๆเดี๋ยวเดี๋ยว
ปนใส่แต่บ่
ฝนตกแล้วก็อาบน้ำ
พ่อปอนำซำนี้เนาะ
เออพอ น้ำนอนม้วนอีกแล้วมัน
สิได้กินยานอนหลับอยู่แล้วคอยได้ยินเสียงหยังดังๆนี่หูแล้วคอย
แท้ที่ฝนฝนตกแล้วสินอนม่วน
นอนบ่หลับ
เดี๋ยวนี้ผัดว่านอนบ่หลับ
ประสาทให้คนเป็นประสาทนั่นประสาทร้อนใส่ผ้าหอมเฮา
เด้นี่
เอาเคียงมาซอย หาเด้ย
ญาติบ่มีผู้เฝ้าเฮือนแล้วก็ปัวเอากันนำทั้งเฮ็ดเฮือนหลังนี่
ไปกับมีไป มีคำสิว่า
เที่ยวอุบลปันไปหน้าบ่
เที่ยวอุบลนี่ก็คือเพิ่นว่าคนรวยได้ไปโรงพยาบาลอุบล
เฮ้ยโรงพยาบาลธรรมดาเพิ่นสิเข้าบ่พูนอุบล
ยาน่ะก็บ่ถือไปสวรรค์ก็บ่
อุบลรัฐพูนศรีมหาโพธิ์พูน
คนรับคนบา
ไป โรงพยาบาลหม้องยายนี่ไปนะมีแต
เฒ่าไว้ลีได้ข่อยนะ
่
โพดได้
ไฮโซ
มันอยากตายน่ะก็ตายทิ้งแต่หึงก็ยังว่า
อืม คลินงคลินิกคลินอกคลินิกนี่โอ้ยบ้านนอกคอกนาดอกไปพวกบ่ลักกอกแก๊กบ่
คันไปเอายาแต่ละเดือนน่ะก็ จบเทื่อละ สามสี่พัน บาทอยู่จ้ะ
เรียนน่ะจบสูงได้บ่ต้องไปเรียนแบบ หม้องสูงๆ
เรือรถเอามาก็เดือน
มาจ้าเสร็จเรียบร้อยภัตตาหารแลงเฮา กินข้าวนำกัน
อันนี้กินสู้กินก็แม่นป่นนะอาเอ้ยตอนรับด้วยป่น
เด้อจ้า ป้าอีกแล้วจ้าป่นปลานี่แซ่บแต่ไข่แต่ว่ามัน กับข้าวอันมันผักหลาย กินป่นแล้วมีผักหลายๆก็แซ่บอ่ะ
ท่านกินแต่ทั้งเฮิงแต่กินมาจอมมาแจมกินไปกินมันจะเว้ากินข้าวบ่แซ่บ
ข้าวออกพี่น้องเอ้ยกินข้าวนำกัน มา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 
หัว อืม
เอาบวงมาใส่
มา
มาจากพี่น้องเอ๋ย สวัสดีจ้าบัดนี้กินข้าว
สำหรับจังแยกย้ายมื้ออื่นจังว่ากัน
ณที่นี้จ้า
นั่งถนัดอยู่บ่อาเด้อนะ
จ้า
มาเด้อ เตียงมันใหญ่ไปไปไว้คน เตียงน้อย
มาเด้อพี่น้อง
นางซีมินมิน
สบายดีพี่น้องกินข้าวแลงนำกันเด้อ
ป่นปลาดุกจ้าวันนี้กับต้มหน่อไม้นะจ๊ะ
มื้อนี้มีแขกมากินข้าวร่วมจังแซ่บ
ทำกระดูกปลาคอค่ะ
อืมคือกรอบแท้
เกลือนะบอก
อืม
เกลือนางเลาะจังนางซื้อมาแต่ไส ข้าวคุณจันทร
อืม
อืมงาม
แซ่บพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาแซ่บแซ่
เขา
บ
พี่น้อง
หวานมากเกลือ
อืมชมหิวข้าวเลย
ซ้ำ ซ้ำตุยตุยเก็บนี่กันนะเนาะ
อืม
มะเขือ อ่อนอ่อน
แล้วก็จีน่าสิลงมาฉลองวันเกิด <laughs> เมื่อบ่อยากเมื่ออีกบ่ กอดป้าอยู่
ถึงฮอดเลย
นี่คือคือเลย จอก
คุ้มมาค่า
อันข่างเคยคือปิ้งปลาเนาะกินเขา
คุ้มมาค่าฝนตกบ่ได้อยู่
อืม ไปคือเก่า
ทางมันเป็นยากลำบากทำไมกับบืน
ปีหน้าคำโน้นอีก
เวลาเรามื้ออื่นจะสิลงตลาดหรือบ่อยู่ก็แล้ววะ
มันเข้าไปขายบ่
จะเลือก
อืมเราพูดแห้งละ
อืม
มันทาง
บ่คือไปเขา
มันเหือดมันแห้งยังไปครับ
ถ้าเขาเจ้าสอมหรือบ่ทางเขาเจ้าทางนั้น
ยังไงเลย
บ่มีเลยบ่
ลงแบบใดก็ยังมุ่นคือเก่า
ของเฮาเนาะ
อืม
ยังมีอยู่เนาะ
ยังหลายอยู่
แบบแบบดั้งเดิมมาเนาะ
ยังแต่เขต
ยังเต็มกอง
น้องแดงค่อยไม่ออกมานะ
พอดีมันก็อยู่พี่น้องกินแล้วก็กินเลย
เป็นเลาะคลองอ่ะ แบบดั้งเดิม
น้องแดงก็บ่ค่อยไปสอบ ข้ามันคุ้มมาทางนี้ว่า นั่นคือน้ำคำ น้ำคำน้ำปังทางนี้เขาจะสอบนู้
อืมมันลอยแหล่ได้
อืม
นั่นเลยแหละอีบ่
อืม ดูปอ
มันเกิดอีบ่ คือตั้งแต่แต่แต่ บ่ายบ่
ยังมันยังค้างมันต้อง
ฮือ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  หมาเขาแก่
ทั้งน้ำบวกนะครับเขาเจ้า พากันกินกันอยู่บ่
กินอยู่ฮะเขาบ่ได้เปิดดัง
อืม
แม่น
ย่างกับพ่อบ้านก็เก่าอยู่นะเนาะกับบ้านเฮาเลย
บ่มันมีเด็ก
หรือว่ามันเป็นน้ำยำพ้นไหลบ่คันฮอดเทศกาล
อืมกินแต่อยู่ได้แนวมันเนาะเพื่อน
ประมาณหน่อย
หวานได้ ยาว
ห่วงห่วงแต่คนนั้นเนี่ยมันไปได้แค่คันหนึ่งเว้นอยู่พูด ลุงทอ ให้ใส่ให้ใหญ่เด้ ให้ต้นดูนะ ใส่ต้นดู ขายแล้ว ประคันหนึ่งตัวนั้นสองหกสามแล้ว ต้องคิด
น้ำมันก็คือ มันบ่ได้ไหลบ่หายลมใหญ่นี่
ทั้งกบทั้งป่าเป็นยังไงบ้าง
นะ
มันคือน้ำไหลพุ่น
มันมันก็ไหล แต่ว่ามันเห็นอะไร
หัวมันสั่น
มันคันเนี่ยมันจะเป็นก็บ่อยากไปเหยียบไปได้ มันมันมันลุกมันบวม
อืมบวม
แต่มันไป
โอ้ย
มืดแน่มืดคักมือแรงนี่
ทางทางมาละ
ยันมา
นอนจะได้กับไก่แจ้งเนาะ
อืม
มันจะมาเลย
นะถ้าคน
นอนเป็น
ถ้าคนตกกลางคืนน่ะนอนบ่หลับเลย
อืมเอาก่อนนอนม่วน
ประสาท เป็นยันย่านที่มันเป็นได้คิดตะเหิง
เอาไปแทงนอนม่วนเนาะ จอมอืม
นอนก็บ่อยากลุก
จนจีน่ามาห้องเลยค่ะยังตื่นไม่ได้
ได้เลยนะ
พูดแล้วข่อยอยู่ได้
ฝนตกบ่สิลุกนำมื้อเช้า
ข่อยสิกินยาลงมาเลย
น้อยว่ายามมื้อเช้าน่ะฝนตกนะ นอนลุก
อืมก็ต้องลุก
แห้งแห้งเศร้า
ข่อยอยากนอนอยู่อยากนอนนั่นน่ะนะข่อย
ห่วงบ่ลุกแหละบ่ได้ไปเบิ่งเลยโตง เขาลงมาบ่ดีคิดว่า ไปไปยืนซ่อมมึงซื่อ
บอกคิดว่าจุมพลลงบ้านลงจังได๋ฝนตกเป็นวะ คิดว่าลง
เขาพากันไปช่วงนี้นะ มันวิทย์พายุลูกนี่
หนทาง
ส่วนทางกับบ้านทั้งหมดแล้ว สิขับบ่ละ ไปบ้านหลังคา
เลยบ้านนาเวียนไปอีกบอก
มาเวียนอีกแล้ว
เอ้า บ้านหมองบ้านในก่อเจ้าอืม หมอง เราก็ได้เมียอยู่หั่น
แซ่บอยู่บ่อาเด้อ
เวียนอยู่
แซ่บอยู่บ่
อืมแล้ว ทางลงสารวัตรอีกแล้ว
ช้อนกับบ่ขึ้นมาไก่เลยเนาะ
ฝนตกจนแห้งแล้ว
ยังมีออกจากถ้ำเนาะ เดี๋ยวเป็นถ้ำ
นั่นฝนตกอันนี้แห้งกะเพื่อนเพิ่นนี่ก็จืด มันต่ำ ของเฮาก็โล่งๆไม่มีหยังกัน
เอออันบ่เฮากับม่วนบ่หลายตัวมันก็บ่ตื่นมาได้เลยแถวแรงนะ
อันนั้นว่าดีรอเนาะ
ก็โอ้ย
อืม
มันดันเอาม่วนนี้นั่นนะ
นี่เขาเรียกว่ากินข้าวแซ่บๆได้พี่น้องเอ้ยกินหลายคน พอกันมื้ออื่นกันแล้วกันพี่น้องเอ้ยเนาะเก็บบรรยากาศไว้อยู่คักแรงนะจ๊ะ
จ้า
แยกย้ายมื้ออื่น